สบ,สบายดีเลยสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ็ซี่เบสิกสกู๊ตสก๊อเนาะตอนนี้สะท่องกายอยู่ในห้องพ่อแม่พี่น้องเลยวันนี้กสิได้เฮ็ดที่สมมาเม่เนาะสมมาเม่ก็คือว่ากองสมการเนาะแม่เน้องสงการปีใหม่เล่าเนาะวันนี้ก็สะท่องกายอยู่ในห้องสะท่องก็สิเอาคั่นไปสมมาเนาะ อนีกับเป้นนามหอมหอมเี่น้อาเส้นหนมกบน้ำหอมแกงเห็ดไว้นาะนีกัสะท้องกับสินี้สิเพิ่มหนึ่งเนาะใส่ลงไปพุมพี่น้อยเงินคำนี้คือสิวมีพุมพี่น้องเพราะว่าสะท้องกับมีคือกานนักดนตดีสะท้องสิเอาสิ่งอะไรเนาะเพื่อเตรียม นี่สิเป็นน้ำอบน้ำหอมนี่สิเป็นคันดอกไม้คันดอกไม้คันจะขอเขามา่อแม่อทาน,นั้นเอง่อแม่ไ,มไปนอนเลยเราจะเอาปักทูนหนึ่เอาใส่นปะปักทูนเสียไปสม,มา่าแม่ <c oughs> <c oughs> ไปสมมาสมการนเนาะนงามปะสมมาแม่เนาะสมการไหนมีจะต้องคืนใหม่เลยได้ไหมน่นาะคือว่าสั่งมาเนาะสมมาสมมาสมการใหม่ 没啦，喏。Yeah, no.

Mẹ bông lúc bông tân tay mẹ là mùi giang. Hãy thoát lùi mẹ nào cảm ơn khúc bị mai mùi mẹ mẹ dìm nào mẹ dùm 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 ค่กเลยแม่ม <ampa> ันมันน้อยมันบุ้งจุกแล้วใส่บ้างนะแม่จังเลนเนาะมันน้อยมันบุ้งจุกแล้วมันเตียงเนาะ แเาลคะนไ้ออไกขดเ็จะได้งครกันเนียจไอ้มังหนแ่อาว้เอช้ตัวยาไเข่าผมแห่น้าขมินเนี่ยไว้ขวดหัวรถไป็นยังรเออบอดด้เดอ อย่าให้บ่าไม่เวนแ้วไม่มีบาไม่ตามยังไรไอ้สมีแล้วมีบ่าวมบอกนี่ผักผักเมื่อไห้ตั้งใตู้ใช่ก็ต้อมมากรองมานี่่องนีะเราจะขวกนี่นี่ขักของเราขวดเนี่ยอ้วัชิบวัชิบงไห้คืออย่างเอาไปอัดเห็ปลาโลอยู่น้วดชิบเอาไปใส่ยันพักบัวรองมือไ้ อืมก็องอารใจเขาแค่หนอ้ากระต้อมาสุไป็นตีนแม่ยรเนีละเนาะอ๋ออาจะไปตั้งรับัวหอมอืมติไปไดนี้หตูกตอม่ขอมาน้ำเม็เียงมันสารนะอ๋อันเม่็เอ๋อหาแล้วเอาห้แล้วแล้วกนี่แหละเอาเลยอมแล้วมาหน่อยหนึ่งอืหาตู้เตูกระต้อเหมนเวงนักวงนาอืมงามลยเออต่อมา ก่อนเท่ามือไล้วจนสิบามีตู้หัวกินน้ำมักินลับซีนแลหนึ่งรงตรงไหมหัวกินน้ำบอกว่ามากินลับซีเป็นเ้นนร่องมากบอกก็ไปใช้ตู้เนอะหัวกินลับซีนเหรอไม่ใบ่ chịt ở kia của mẹ là... à. mà được, là kinh, kinh sương này nè, con hãy nhau nhíp chai luôn, nãy thì hãy nhíp cái nhanh nhíp chai, umm, ngoài đây, umm, kêu không lấy nhíp, umm, lấy nhíp làm chị thong, ui, bà, bắt đây con cần vận tài bắt, à, này, chị, à, hãy cô đây, cô nhíp nong chắc con cái đó bây giờ này, này, mất bỏ luôn rồi mà, xin lại yêu được luôn đi, bắt đây con, bà này con, à, này, hãy ra, hãy này ta

ันฝ่ายงานใหญ่ใตู้บนเนอบนตัวแบบนี้ก็ถือแสนเดียวไปแบบเมื่อวิจิตรทอมใช้กระตาหมากแล้วกระตาฝาปิดเลยแล้วอ๋บริปิดธรรมเชื่อมบริเมื่อข้าเมื่อมาแล้วกะนั่นเลย

<cười> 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 tôi đây hỏi à, ừ. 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 là luôn lại là lúc này mọi người mất mười bảy đêm nay mất mười bảy đêm nay mất mười hai mất mười hai mất nó hai mất đấy, hai mất mười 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 hai mất mất mười hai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  mất Bà, lông lùm bà này Là mừng kếp bài thê đi đó Bà, ừ, khả giá dạ cả thế. Áo mẹ có bài con, hẳn chút bà xe rồi vàng เส <oung> ียงพูวดไงเลยทาแต่ผมมีเสือผมมีเสืออะไรักันนามห้อนะมันยุ่งเขียนขึ้นจริห้องไปชกไ้ป้าที่โตผมมีมันหลงโอ้ยฮากับเบิัญญาป็นหัคือกันมีเสือพุ้มนอนยามิมลงอนะบบปัญญาห็ใหัคือกันจ้าไป เอาไปลมก่อนใเห็ดให้อันหลานไผบ่คือเฮาหลานไผอจักอยูได้ถูหอนะปูเป็นน้องมันแต่น้องคือเอานน้องนี่คืออูนอือน้องนี่คือเาลเขาพัง่ก็บ่จักโทรศัพท์ียเล่าให้ไผพังน่ะเล่าให้เขาได้จักบ่เอ่ย่น้องเอ้าบ่สิจักคมเล่านะแต่เฮาก็ยังบ่ฮู้บ่จักได้อยู่เออ เอาหู้มาตีใ <m> ช่เอาก็ะหูตอนเจ้าว่าเดี๋ยวนี้แล้วขึ้นจ่อเลยเติมถ้าแมงมุมมากก็เจ้าว่าหู้ย็มจักเจ้าะยาวแพ้ประมัดเอานะแม่มามัดมัดมัดมาตะกะลงไว้ข้างล่างเอ้าช่วยซับใสเกตบอไปเอาลงไป มึงไงขาหมบักไอเดนเสือ uh, ฝ okay. e so? ่าทิดเจ้กได้ว่าแม่กระตานี่จ้ะจะใกล้ให้แล้เอาจ้ะให้ซะออบ๋ออ๋บอ๋อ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 อ้ออ๋อ้๋ออ๋ออ้ออ๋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 ออออ๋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 อออออออ เขาจะเอาหน่อยใช่นะถ้านามนั่นมัน,นมกเนนนเนน็เปลี่ยน้นามันด้อเปลี่ยนนามถึงตีแป้งใครจะนาเก่ามันก็เสร็จแป้งมันกับเบขากรูขึ้นเก่าแล้วเกิดไม่หยาดถึงลืมเนี่เกิดไปก่อนอือมีเกิดมีมขอเกือบคู่หนึ่งมผมปากแค่นี้ว่าเ้ากินนะน,นี่บะกินนหนามกิน้าน,นาน

สวัสดีสวัสดีทนั้สวัสดีสวัสดีเฮ้ยเก่งเก่งสวัสดีเราเฮ้ยแม่เราเข่าไปนั่งเราไปเข่าไปนั่งเปล่าพนมเลยจะกัดเงียงได้อันกินสิีกัดตัวเองชีทองสีกัดเพิ่มอีกบ่ถ้ากัดเพิ่มบอกค่ะซื้อมาแล้ว ชื่อมาละมอเพราะว่ามันได้แค่เป็นสีน้ำตาลแซบบ่แซบบอแค่คือบอโลกมากินเฉตัวนั้นะเป็นจักเนาะเปสีิฮูคือบอชอนชูฟังแน่พอชอนแจงเป็ิฮูอะพอได้จักเด้

เ้องามดีเราค่ะนเป็นยังบ่คักบอดอนบอคักบอกาเน้อกูกินได้คดีไหมกูออจะว่าจะห้อนี่จะห้อพกบอเจ็ดผูกจะคิดบ่กินโดนนเปอนจิตหอมหอมห่อห่อละซาบแปดพันแต่ผมมีเงินเห็ดอะไรได้สีนี่กะได้สีเมื่อละเอเมื่อหนะ เป็นข้าวานเป็นสิไปบ้านน้อยเลยไปบุญบ่บุญเหอบุญลองไส้เออให้เพ่งมาเช่าเมื่อยี่ส่งให้ิันเอาทัวร์มั้งเมื่อมาเช่าเมื่อยอยู่นี่แหละเอาเก็ตอะไรไหมมาหัก่ดงินเดืองเดือนแล้วเรียบร้อยอ่บ่เไปเบิ้ เอาแล้วจะเอาแล้วหลับทีนะงเอาแล้วเผากราวด้เอาเิเนี่เอาเวิดแล้วขาออเอาเวิรดลยแล้วก็พวกลาบพวกหยาาวิดแล้วเออเอาเวิดเลยไ่กล้ามอนช้ามากเเอาลงเอาเวิดลยมีอะไรอ่เดชาวบมานน้อยกนต่เอ้มันมีเข่าวข่าัดกะเพราอยู่ในกล่อง ไปแม่มหาเตาเขา,าพัดเฉพาะน่ะมุนไหนักน่อันนี้มีกจะมีไัจะมีเท่าไร่ยูนหไม่่า,า,า,าลเลยนะไม่เลยเว่าต่ป้าักอะไรบเอาเอาทัทางพืชเบ็ดบ่เอาทาังพื้นะาาไวไ้แมนแลวก็เอาเอาเอาไว้จักซำนี่นะไว้ให้มันแหลบอ,อกมาเด้งามได้ ừ nó viền về nó đây ngắm thầy ơi chén chén hey. chén đi biểu lý hay ui ngắm thầy à chén chén chạy là หายยังไงนะเงิดซะกวดะอังกฤนยังบ่กเศร้าบอหานะฮะเอาผ่ามาเอา่าก้ามอั้เอายูใปนีจะให้ไม่วดไปซะห้บ่เดี๋ยวนี้น่ะจะให้ไม่หาบ่ เออไม่วันาอยกราเร็ไ่วนไปใยูเอนพุ่นบอดยค่ะฮะโอเคโอเคตอนแรงด้เออเดี๋ยวเฮ็ดแล้วนี่ไม่วันไปใช่ไมนี่นะนี่นะม่วัมีแขกอยู่นี่นะนี่นะนี่นะมีวันล่างผมแขกก่อนไม่วันไปเด้อ โอเคบอโอเคกันยม้เโอเคบอโอเคลกินยาด้อกินยาเด้อโอเคได้กินยาไม่วันเบิ่งก่อนยไม่วันไปซาให้ไวยาไมเน้อหวจ i ั่าพอดีแลกกินยากินยาแล้วแล้วกะต้องเือเพื่อไม่วันไปมันเป็นไข่แันบ่ได้ซาใชผมอ่ะถ้าบวกกินยานะ ลุงนุกาลงนุกผาหอมเลยลุงนุ่นเนี่ตู้ไปลงวัดบอสปีวีตู้ลงวัดว่าไงปรตูไปบอประตูไปไปเพื่อนคนตายะตูไปเอนคนตายนไนโอเคเดี๋ยวไม่วัดแล้วเราไม่วัดเพื่อนให้เดี๋ยวสิไปถากมาไปถากมาซะอยู่พี ไปโกรธมาไปโกรธมาเรามาเนาะใครเบาหนะแม่ใบเบาาน่ฮเออเกีตัวปวคนตุน้อยาววาอ่อมเปนี่รยว่าเออเนาววาะโอเคโอเคจ้ะ Ok. Ừ. Để đây Lấy <laughs> <Để> xong cái. Cái sợi xì ăn cái tít bận này nè, nó cắt rồi. 我刚吃完。